ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์เทคนิควิธีการวาดรูปสีน้ำ Portrait ผู้หญิงกันค่ะ หลังจากที่เราทำการร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มจากการเตรียมสีหลักๆไว้ก่อนค่ะ ก็จะเตรียมเป็นสีประมาณแบบโทนเหลืองโทนส้มแบบสีเนื้ออย่างนี้นะคะ โดยสีเนื้อที่เราชอบใช้นะคะ เราจะชอบใช้สีนี้นะคะ โอเปร่าพิงค์นะคะ ผสมกับแบบสีเหลืองเงี้ยค่ะ เราก็จะมาเริ่มลงสีกันนะคะ โดยวิธีที่เราถนัดนะคะ เราจะเริ่มจากการลูบน้ำลงไปทั้งหมดนะคะ เราจะเลือกใช้พู่กันที่มีความสามารถในการอุ้มน้ำมากนิดนึงนะคะ เช่นพู่กันขนสัตว์ เราก็จะนำน้ำสะอาดนะคะ ลูบไปทั้งภาพเลยค่ะ จริงๆการระบายสีน้ำมันก็แล้วแต่ใครถนัดนะคะ มันก็ไม่มีถูกมีผิดนะคะ แต่ว่าภาพนี้เนี่ยที่ตอนนี้เราเลือกที่จะลงน้ำไปทั้งหมด เพราะว่ามันมีเส้นผมที่เป็นแบบบริเวณนี้เป็นเส้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเวลาระบายเราไม่อยากมานั่งเก็บ background แบบที่มันอยู่ระหว่างซอกแบบเส้นผมอะค่ะ เราก็เลยจะลงน้ำไปทั้งหมดก่อน ตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่า กระดาษนะคะ มันเปียกชุ่มทั้งหมดนะคะ เปียกไปด้วยน้ำเปล่านี้นะคะ ลูบไปแบบนี้เลยนะคะ ให้น้ำมันสม่ำเสมอกัน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่ม ลงสีคร่าวๆก่อนเป็นแสงและเงา โดยที่ภาพนี้นะคะ เราจะกำหนดให้แสงเข้าทางด้านซ้ายนะคะ เราก็จะเอาสีเนื้อที่เราผสมเมื่อกี้ค่ะ เป็นชมพูนะคะ กับสีเหลืองนี่นะคะ ลงไปในบริเวณฝั่งที่เป็นเงาก่อนนะคะ พวกแบบว่าใต้ตาสันจมูกนะคะ ใต้จมูก อย่างบริเวณนี้ก็คือบริเวณที่ เงาผมมันบังลงมานะคะ ก็หู แล้วก็เอาสีเหลืองนะคะ ผสมสีส้มนิดนึง เรากำลังจะลงที่ฝั่งด้านแสงนะคะ ให้มันเป็นแบบอมเหลืองๆหน่อย เราก็ใช้พู่กันหมาดๆนะคะ ไปล้างให้มันหมาดแล้วก็ ทำการเกลี่ยสีค่ะ ให้มันมาเชื่อมกับน้ำที่เราลงไว้เมื่อกี้นะคะ งานก็จะแบบดูเนียนนะคะ เราจะลงประมาณนี้นะคะ แล้วก็รอให้ รอบแรกเนี่ยแห้งไปก่อนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันที่มันหมาดๆอยู่เนี่ย เราก็จะลองพื้นสีผมกับฉากหลังไปก่อนนะคะ อย่าไปโดนตรงบริเวณสีเนื้อที่ลงไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะไหลเข้าไป จริงๆ ถ้าใครรู้สึกว่ายังแบบควบคุมไม่ได้อะรอทำทีละชั้นก็ได้นะคะ แต่นี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ประมาณนี้นะคะ แล้วรอให้แห้งสนิทเลยค่ะ เราจะใช้สีน้ำตาลแดงๆตัวนี้นะคะ ผสมน้ำเยอะหน่อยนะคะ เน้นไปที่บริเวณที่เป็นเงาที่ค่อนข้างมืดมากๆตามแบบมุมอะไรต่างๆนะคะ อย่างเช่นบริเวณมุมปากนะคะ บริเวณรูจมูกค่ะ บริเวณหัวตานะคะ พวกตามขอบตาแต่ว่าเราอย่าไปแบบตัดเส้นทั้งหมดนะคะ เราจะเน้นเป็นแค่แบบ มุมๆอะค่ะ เหมือนคล้ายๆแบบ เน้นเส้นเวลา drawing ค่ะ บริเวณคิ้วนะคะ เราจะทำการลูบไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะ นำพู่กันไปล้างน้ำนะคะ มาซับให้มันหมาดๆ แล้วก็เกลี่ย ให้มันเป็นเงาโครงคิ้วก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึง พู่กันที่เราใช้อยู่นะคะ เป็นพู่กันขนหมาป่า ซึ่งเราได้นำมาขายด้วยนะคะ อยู่ใน IG นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ IG Hobberry Store นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์บางอย่างนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในนั้นค่ะ หรือว่าสอบถามมาที่ Facebook ก็ได้นะคะ Facebook Page Hobberry เหมือนกันค่ะ อันนี้เราก็จะใช้น้ำหนักเดียวกับเมื่อกี้นะคะ ไหนๆก็ลงบริเวณคิ้วแล้วเราก็จะไล่ลงมาบริเวณ จมูกด้วยนะคะ ซึ่งด้านสันจมูกฝั่งเนี้ยฝั่งขวานะคะ มันจะเป็นฝั่งเงา เราก็เลยไล่ลงมาด้วยนะคะ ซึ่งสองฝั่งเนี่ยค่ะ เวลาระบายเราก็จะระบายให้ฝั่งขวาเนี่ยเข้มกว่าฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเอาน้ำลงไปก่อนนะคะ เป็นเทคนิคเปียกบนเปียกนะคะ ให้สีมันฟุ้งๆหน่อย พอสีลงไปเสร็จแล้วก็พู่กันหมาดๆมาเกลี่ยนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็มาทำแบบเดียวกันนี่นะคะ ในบริเวณที่เป็นเงาทุกตำแหน่งเลย อย่างเช่น ใต้ปากนะคะ ถ้าใครกลัวที่จะแบบเอาสีน้ำตาลสีแดงหรือสีอะไรก็แล้วแต่ลงไปแล้วมันเข้มอ่ะ เราจะทำเอาน้ำเปล่านะคะ มาลูบก่อน พอน้ำเปล่าลูบเสร็จนะคะ เราค่อยเอาสีอะ ลูบลงไป ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ย หลังจากที่ลงรองพื้นบริเวณผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเพิ่มสีชมพูบริเวณแก้มค่ะ โดยเทคนิคที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้เป็นเทคนิคเปียกบนเปียก หรือว่าเทคนิค wet on wet นี่นะคะ เพื่อทำให้หน้าเนียน เราก็จะระบายด้วยน้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะ ในบริเวณที่เราอยากจะแต้มสีชมพูนะคะ เราก็เกลี่ยน้ำลงไปก่อน พอหลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้สีชมพู ซึ่งสีชมพูที่เราใช้นะคะ เป็นชมพูสดโอเปร่าพิงค์นะคะ เวลาเราระบายสีเนี่ยเราชอบลงสีที่ค่อนข้างมีความสดนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยจะถนัดว่าถ้าลงสีสดไปแล้วเนี่ย เวลาเราแก้เนี่ยให้มันแบบ เบรกสีให้มันหม่นลงเนี่ยมันสามารถทำได้ แต่ถ้าเราเปิดงานมาด้วยแบบสีหม่นนะคะ เวลาจะแก้ให้มันสดเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะคะ เราก็เลยชอบลงสีที่มีความสดๆลงไปก่อนนะคะ ในขณะที่กระดาษยังเปียกอยู่นะคะ เราก็จะทำการเพิ่มสีม่วงลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มเงาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ บริเวณไหนนะคะ ที่อยู่ฝั่งเงาบริเวณแก้มหรือว่าสันจมูกใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเพิ่มสีม่วงลงไปนะคะ แล้วก็นำพู่กันนะคะ ไปล้างน้ำเปล่านะคะ แล้วก็นำมาเกลี่ยบริเวณสีม่วงนะคะ ให้มันเชื่อมกับสีเดิมที่ระบายไปแล้วนะคะ ในขณะที่รอบริเวณผิวหน้าแห้งนะคะ เราจะแวะข้ามมาทำผมกันค่ะ โดยเราจะใช้สีม่วงนะคะ ลงไปในบริเวณที่เป็นเงานะคะ เหมือนกำหนดตำแหน่งไว้ก่อนว่าเราจะระบายสีเข้มบริเวณนี้นะคะ เราก็ลงไว้คร่าวๆก่อนค่ะ จากภาพนี้นะคะ ที่เรากำหนดให้ผมเขาเนี่ยมีสีดำนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้สีดำจากหลอดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าไอ้สีดำเนี่ยมันแบบดำปลืดไปเลย มันไม่มีค่าสีอะไรเลยนะคะ เราก็จะทำการผสมเองนะคะ โดยใช้สีน้ำตาลนะคะ มาผสมกับสีน้ำเงินนะคะ มันก็จะได้เป็นสีน้ำตาลที่แบบเข้มมากๆจนเกือบดำนะคะ เราก็จะนำมาเกลี่ยบริเวณที่เป็นเงาเหมือนเดิมก่อนนะคะ เราก็จะลงรวมๆไปก่อนนะคะ เหมือนแบบเว้นแสงเงาอะไรอย่างนี้ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดให้ผมมันเป็นเส้นๆอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากที่ลงน้ำหนักรวมๆคร่าวๆแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บดีเทลกันค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการทำน้ำหนักบริเวณตาจมูกปากนะคะ เราก็เกลี่ยไปอย่างบริเวณนี้มันอยู่ใต้หนังตานะคะ เราก็จะเพิ่มน้ำหนักเข้มให้มันค่ะ แล้วก็บริเวณที่ใต้จมูกนะคะ แล้วก็พวกบริเวณใต้ปาก มุมปาก ใต้คางอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำการลงสีลูกตานะคะ ด้วยสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ที่ผสมน้ำให้เจือจางมากหน่อยนะคะ แล้วก็ระบายบริเวณที่ชิดกับหนังตาด้านบนนะคะ ด้วยสีน้ำตาลที่เข้มข้นหรือว่ามีความเข้มขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเราจะทำให้ตาดำเนี่ยมันมีมิติเลยทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา เพิ่มน้ำหนักบริเวณในตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะทำการเก็บ detail บริเวณตานะคะ โดยเราจะใช้สีแดงนะคะ แต่บริเวณพวกหัวตากับแบบหางตานะคะ ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยใช้สีแดงเลยเหรอ จะไม่เบรกอะไรเลยเหรอ แต่โดยส่วนตัวเทคนิควิธีของเราอะค่ะ อย่างที่บอกไปก็คือเราชอบลงสีสดๆก่อน และเวลาทำให้หม่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าลงสีหม่นไปแล้วเวลามาทำให้สดมันยาก อ่ะก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็เลยชอบที่จะลงสีแบบที่มันสดเวอร์ๆไปก่อนนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากไว้นะคะ เวลาลงสีน้ำเนี่ยเราอยากให้ทุกคนใจเย็นๆนิดนึง แล้วก็รอดูตอนจบที่ตัวเองวาดว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในขั้นตอนตรงกลางเนี่ยเราจะต้องแบบค่อยๆใจเย็นๆเก็บ detail ไปทีละส่วนทีละส่วน เนื่องมาจากว่าสีน้ำเนี่ยพอทำอะไรที่มันมากเกินไปแล้วเนี่ยมันย้อนกลับมาแก้ไขไม่ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องทำไปทีละนิดทีละนิด แล้วมันก็ไม่ใช่สีที่แบบ สามารถแบบแต้มตั้งแต่ครั้งแรกแล้วสวยได้เลย มันต้องการใช้เวลาแบบระบายเก็บทีละชั้นทีละชั้นอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเทคนิควิธีที่เรามักจะใช้คำว่าลงรวมๆนี่นะคะ ก็คือ การระบายสีสลับไปสลับมาค่ะ คือตอนแรกเราอาจจะลงน้ำหนักไปประมาณนึงก่อน แล้วก็มาเก็บ detail หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเก็บน้ำหนักเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง พอเก็บน้ำหนักเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง ก็ไปเก็บ detail ต่ออย่างเงี้ยค่ะ สลับไปสลับมาเรื่อยๆ เหมือนเพิ่มทุกอย่างแบบทีละรอบทีละรอบ อย่างในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการ เพิ่มน้ำหนักแสงเงาบริเวณหน้าไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราเก็บ detail ไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำสีม่วงนะคะ ไปผสมสีแดงๆนิดนึงนะคะ หรือสีชมพูก็ได้นะคะ มาเก็บน้ำหนักเงาให้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ พวกบริเวณใต้ไรผม หรือว่าตามขอบตาจมูกปากอย่างนี้นะคะ ก็เก็บน้ำหนักให้ครบไปก่อนค่ะ ก็ตามสไตล์การทำงานที่เราถนัดนะคะ พอเราลงน้ำหนักบริเวณคนเนี่ย ตัวคนได้ประมาณหนึ่งแล้ว เราก็จะแวะไปทำฉากหลัง เป็นการลงน้ำหนักรวมๆด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเราจะต้องผสมสีที่เราจะต้องการทำเป็นแบบ background ด้านหลังไว้ก่อนให้ได้แบบเยอะๆประมาณหนึ่งนะคะ ไม่งั้นจะทำไม่ทัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการลูบน้ำลงไปก่อน เวลาลูบน้ำเนี่ยก็อย่าไปโดนบริเวณผิวคนเลยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ บริเวณใกล้ๆก็เปลี่ยนพู่กันให้มีขนาดเล็กนิดนึงนะคะ พอเราเริ่มลูบน้ำลงไปแล้วเนี่ย เราก็นำสีที่ผสมไว้นะคะ มาค่อยๆแตะไป มันก็จะไปฟุ้งเชื่อมกับบริเวณที่เราระบายน้ำไว้นะคะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ทั่วทั้งฉากหลังเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะระบายทับบริเวณผมไปได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ การลงรวมๆเนี่ยโดยที่ไม่มีอะไรเสร็จสักอย่างหนึ่งอะเราไม่จำเป็นต้องระวังอะไรเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องมากลับมาเก็บทั้งหมดใหม่อีกครั้งหนึ่งอยู่ดีนะคะ อย่างบริเวณผมนะคะ ที่เราสามารถระบายแบบเปื้อนได้เงี้ย เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บรายละเอียดเหมือนกันค่ะ ในขณะที่สีชั้นแรกที่ลงไปยังไม่แห้งนะคะ แล้วเราอยากเพิ่มสีเข้มนะคะ ให้รีบเพิ่มในขั้นตอนนี้เลยนะคะ แล้วสีเข้มที่เราระบายลงไปอะค่ะ มันก็จะไปเชื่อมกับสีอ่อนด้านหลังเองนะคะ ซึ่งเทคนิควิธีนี้นะคะ เราก็จะนำมาใช้กับบริเวณที่มีขนาดใหญ่แล้วอยากให้สีมันเนียนๆเข้าหากันค่ะ แล้วเราก็จะระบายสี background นะคะ กินเข้ามาในบริเวณผมเลย เพราะว่าเราอยากให้ผมเนี่ยมันฟุ้งๆกลืนไปกับด้านหลังนะคะ ไม่ให้มันคมมากค่ะ แล้วเราก็จะใช้สีนั่นแหละ เกลี่ยน้ำหนักคร่าวๆไปด้วยเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้ทุกอย่างแห้งสนิทก่อนค่ะ ในตอนนี้เนี่ยเราก็ลองมาพิจารณางานเราดู เรารู้สึกว่าแบบด้านหน้ากับด้านหลังมันค่อนข้าง หลุดแบบไม่ไปในทางเดียวกันนะคะ เราก็เลยจะทำการเพิ่มน้ำหนักด้านหลังนะคะ ก็คือดึงน้ำหนัก background นะคะ มาที่คนด้านหน้าค่ะ โดยการลูบน้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะ แล้วก็นำน้ำหนัก background เมื่อกี้ที่ผสมไว้นะคะ มาลูบบริเวณคนด้านหน้าค่ะ ก็จะเก็บบริเวณที่เป็นแบบเงาอะนะคะ แล้วก็จะมาเพิ่มเติมสีบริเวณฝั่งแสงนะคะ โดยผสมให้มันออกแนวแบบเหลืองๆนิดนึงนะคะ มาลงในบริเวณที่เป็นฝั่งแสงค่ะ เมื่อกี้เราบอกเงาอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมก็ลงสีม่วง พอแสงอยู่ฝั่งขวาเราก็จะลงให้มันแบบอมเหลืองๆนิดนึงนะคะ น้ำหนักที่ยังไม่ครบนะคะ เราก็ทำการเพิ่มสีม่วงลงไปค่ะ ให้น้ำหนักเงาเนี่ยมันมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ชอบเนียนๆนะคะ ก็นำพู่กันนะคะไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดแล้วก็มาเกลี่ยๆให้กลืนกับสีเดิมนะคะ และแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอนที่เราชอบที่สุดค่ะ หลังจากที่เราให้เวลากับการลงน้ำหนักไปแบบค่อนข้างนานใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวลองดูวิธีนี้นะคะ พอเราเริ่มค่อยๆคัด detail มันขึ้นมาเนี่ย อย่างแบบบริเวณขนคิ้วขนตาเนี่ย เดี๋ยวพอเราเก็บน้ำหนักพวกเนี้ยปุ๊บ แล้วเดี๋ยวงานมันจะเสร็จทันทีเลยนะคะ เราก็เลยค่อนข้างชอบเทคนิควิธีนี้มากๆเลยค่ะ พอเรามาเริ่มเจาะรายละเอียดบริเวณตาเนี่ย เราก็เก็บขนตานะคะ แล้วก็ลองสังเกตว่าน้ำหนักอะไรที่ยังไม่ครบนะคะ สีม่วงสีแดงแบบเพิ่มเงาเพิ่มอะไรตรงไหนได้บ้างนะคะ อย่างในขณะที่เราทำอยู่เนี่ยก็จะสังเกตได้เลยว่าบริเวณตาซ้ายกับตาขวาเนี่ย พอเราเก็บน้ำหนักที่ตาซ้ายขึ้นมา ก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีมิติมากกว่าตาขวาแล้ว เราก็จะทำการเก็บ detail ให้ครบทุกส่วนนะคะ น้ำหนักบริเวณไหนที่มันยังขาดอยู่ หรือว่ารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันดูแสงเงาแปลกๆ ก็ไล่เก็บในขั้นตอนนี้ให้ครบเลยนะคะ หลังจากเก็บบริเวณผิวหน้าเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปทำผมนะคะ โดยเก็บให้มันเป็นแบบ เป็นเส้นผมให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ จริงๆเนี่ยมันสามารถทำเพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าไม่มีบริเวณไหนที่เราสามารถเก็บดีเทลอะไรไปมากกว่านี้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป นี่ก็เป็นแค่หนึ่งในหลากหลายวิธีนะคะ ก็นำไปปรับใช้กันดูค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมค่ะ